มันดำ
หนึ่งหมูกรอบชิ้นนี้จะเป็นของเรา สวัสดีค่ะทุกคน เมื่อเช้าคือรีบมากๆนะคะทุกคนแบบรีบมากๆ คือรีบไปเซเว่นซื้อของกินแล้วก็แบบกลับมาทำงานเลย เพราะตอนนี้เป็นเวลา 8 โมง วันนี้เราเข้างานเร็วประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะทุกคน เพราะว่าวันนี้เรามีไปรับปริญญาคือก็เลยมาเร็วก่อนครึ่งชั่วโมง เราจะได้เลิกเร็วก่อนประมาณครึ่งชั่วโมงเหมือนกัน แล้ววันนี้ก็คือเอาเครื่องสำอางมาแต่งหน้าที่นี่ด้วย แบบพักเที่ยงก็จะแต่ง เพราะว่าตอนนี้มาแบบหน้าสด ทาแค่ลิปแล้วออกเลย แล้วก็มีคอนแทคเลนส์ เดี๋ยวค่อยมาแบบแปลงโฉมกันช่วงประมาณเที่ยงอะค่ะ
สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งกับรายการ VI ที่ประวัติศาสตร์กินเหล้าร้อง สิ่งที่เคยดู แต่อาจมีมุมมองที่ไม่เคยเห็น พบกับเรื่องเก่า
วอล์กวันนี้อาจจะไม่ได้ถ่ายเยอะหน่อยนะคะทุกคน เพราะว่าทำงานแบบรัวๆเลยช่วงนี้ คือปกติอะถ้ามาทำงานช่วงนี้บิวคือหน้าสดแบบนี้มาทำงานเลยตอนนี้ ขี้เกียจแต่งหน้ามาก ได้ข้าวมาแล้วนะคะทุกคน วันนี้กินเป็นซุกี้แห้งแล้วก็สั่งมาเผื่อพรุ่งนี้ด้วยก็คือเป็นกะเพรา อันนี้จริงไม่ค่อยหิวเลยอะเพราะว่าเพิ่งกินแซนด์วิชอันนั้นไปเองอะ ยังอิ่มอยู่เลย น่ากินมากทุกคน ซุกี้แห้ง ใช้ cushion ของ Laneige นะคะทุกคนวันนี้ เสร็จแล้วค่ะทุกคนผลงานที่ได้ออกมาก็คือ แต่งเหมือนไม่ได้แต่งเหมือนเดิม <laughs> เหลือทาปากนะคะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวยังไงก็ต้องหาอะไรกินอยู่ดีแล้วแบบยังไงมันก็ต้องเติมก็เลยตอนนี้ยังไม่เติมลิปเดี๋ยวค่อยไปเติมตอนที่แบบใกล้ๆที่จะไปแล้วกัน ทำงานกันต่อค่ะทุกคน ล็อกกิ้ง ใส่สร้อยหรือไม่ใส่ดีอะทุกคน ไม่ใส่ดีกว่า ตอนนี้เข้ามาอยู่ในห้องประชุมนะคะทุกคนเพราะว่าห้องของบิวอ่ะเขาล้างแอร์อยู่ วันนี้ก็คือไม่ได้สั่งพวกแบบน้ำหวานมากินเลยนะ เพราะว่า ช่วงนี้บิวงดน้ำหวานแล้วทุกคน อีกหนึ่งสิ่งที่บิวพยายามจะงดก็คือน้ำหวาน ซึ่งตอนนี้บิวพยายามที่จะงดมันแล้ว รู้สึกว่ากินน้ำหวานเยอะแล้วมันสิวขึ้นนะทุกคน แล้วช่วงนี้พองดแล้วมันก็ โอเคขึ้น หมายถึงว่าแบบสิวที่มันอักเสบอะไรเงี้ย ก็ลดน้อยลงนะคะ เลิกงานนะคะทุกคน เก็บของ วันนี้เราใช้เป็นกระเป๋าของแบงค์ไปนะคะ อุ๊ย บีมาแล้วหรือเปล่า
เหรอ ใช่ แต่ว่ามันรับไปวันที่ 1
ไป39 บาทกดแล้วเนาะ
ไม่อยู่ฝั่งน้อยจังวะ
หลงละหนึ่งตอนนี้
ถึงกี่โมงเอ่ย
มังกี้จะกลับละ ยังไม่ถึงเลย
มาไหนก่อน
นี่ อันนี้คือเพื่อนสมัยม.ปลายของเรานะคะทุกคน แล้วก็บีด้วย บ๊ายบาย Congratulations ค่ะ
ทำไมไม่เอาน้ำมาด้วย โอ้ยมึงไปล่างมันไหมนะ
ตอนนี้คือ หาข้าวกินนะคะทุกคน ตอนนี้มาหาข้าวกันที่ เอ้ยหาข้าวกินที่บรรทัดทอง
เพราะว่าเขาบอกกูว่าเขาจะให้คนละ
ก๋วยเตี๋ยวเรือ คือตอนนี้หาร้านไม่ได้นะคะทุกคน ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยว ง่ายดี
นั่งพักอยู่ที่รัชดา
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อีสัตว์คู่
ถ่ายเก็บไว้
ไม่ต้องหรอกมันออกค่ารถไปแล้ว
ออกได้
โอเคโอเคโอเค
ของเพื่อนน่ากินมาก
ลูกอื่นมันดำ
หนึ่งหมูกรอบชิ้นนี้จะเป็นของเรา
ลูกนี้มันขาว ลูกอื่นมันมีแต่ลูกดำๆเลยเนาะ ชอบแบบอะไรที่แบบ
สีน้ำเงินมีนะเว้ย
dark เออ
น่ากินมาก
เอาเปล่า
สีน้ำเงินมีเหรอ
คนที่บอก มึงรวยเหรอวะ
ก็ได้ก็
กลับแล้วค่ะทุกคน เพราะว่าพรุ่งนี้มีทำงานเช้าต่อนะคะ ไปซื้อสับปะรดมาด้วย มีพริกเกลือด้วย ถึงเวลาเคลียร์ตัวเอง เดี๋ยวบิวจะไปอาบน้ำแล้วก็ไปนอนแล้วค่ะทุกคน เพราะพรุ่งนี้เช้าต้องตื่นไปทำงานแต่เช้า ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย